สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายไตรมาสแรกปีใหม่แล้วนะ ของเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม ปีหกเก้านะครับ เป็นคลิปรับปีใหม่ของปีหกเก้านะอ่ะเรามาดูภาพรวมในชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์กันก่อน ในเดือนมกราคมปีหกเก้าเป็นช่วงที่ <coughs> มีความสนุกสนานบันเทิงอยู่กับบุตรบริวาร ปีใหม่ก็ได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆ เอ่อแต่ขอให้สนุกอย่างมีสตินะครับเอ่อควบคู่แล้วก็ดูแลกิจกรรมให้ดีนะครับเน้นความเป็นส่วนตัวและดูแลง่ายนะครับ กุมภาพันธ์มีนาคมปีหกเก้าท่านจะต้องเอ่อเผชิญอุปสรรคการแข่งขันปัญหาทั้งเรื่องงานเรื่องเงินอันเนื่องมาจากการขาดประสบการณ์นะครับ เอ่ออัปเดตสถานการณ์ไม่ทันหรือไม่ทันเล่ห์เหลี่ยม เอ่อ คู่แข่ง นะครับศัตรูฝั่งตรงข้ามก็ให้ระวังไว้นิดนึง เรื่องงานนะครับในเดือนมกราคม จะมีโปรเจกต์ใหม่ริเริ่มอะไรใหม่ๆบางอย่างก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับงานโดยตรงนะครับแต่ว่า เออเป็นงานที่ไม่ได้เน้นเอา เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเงินอ่ะเอ่อเน้นทำเอาสนุกเอาตามความพอใจก็มีเป็นงานแบบลักษณะนั้นนะครับ เป็น sandbox อะไรอย่างเงี้ยอ่าทำเพราะ passion อ่าไม่ได้คาดหวังเรื่องความสำเร็จหรือผลกำไรนะครับ ต่อก็ได้อย่างใจหลายอย่างอ่าได้ได้ทำตามใจอ่ะอ่า ในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมปีหกเก้าการงานจะมีแต่ปัญหานะครับติดเรื่องงบประมาณบานปลาย ติดขาดของเรื่องของการร่วมมือนะครับแล้วก็มีเหตุปัจจัยไม่พร้อมหลายๆอย่างนะครับเรื่องงานนะครับ ส่วนในเดือนในเรื่องเงินนะครับเดือนมกราคมปีหกเก้าการเงินเนี่ย เอ่อยังมีเงินหมุนเวียนได้เรื่อยๆหาเงินได้เยอะนะฮะแต่ก็มักจะใช้ไปกับบุตรบริวารการละเล่นความบันเทิงนะครับการริเริ่มนะครับ ส่วน ใช้เงิน คือหาเงินได้เยอะแต่ก็ใช้เงินเยอะฟุ่มเฟือยนิดนึง นะครับในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมปีหกเก้านะครับการเงินจะเริ่มติดขัดนะครับหมุนเวียนยากนะครับ มักมีรายจ่ายจำนวนมากมารอนะครับ หรือมีหนี้สินต้องจ่ายนะครับ เอ่อต้องจ่ายออกหลายทางหลายอย่าง นะครับหรือต้องจ่ายเพื่อแก้ปัญหาเพื่อเพิ่มความสะดวกเพิ่มความสามารถในการแข่งขันนะครับจ่ายเพื่อแก้ปัญหานั่นแหละฮะแล้วส่วนใหญ่ มาเรื่องความรักในเดือนมกราคมเดือนความรักนะครับ ความรักมกราคม คนมีคู่ เอ่อ ไม่หวานเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสไปเรื่องงาน ก็ส่วนใหญ่ส่วนคนโสดปีมกราคมปีหกเก้า คนโสดจะเจอคนที่น่าสนใจบ้างนะครับผ่านจากงานนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมปีหกเก้าอันนี้ก็สำคัญคนมีคู่ เอ่อจะห่วงเรื่องงานแต่ก็มีเรื่องของบุตรบริวาร เข้ามาให้กังวลมีเรื่องลูกเป็นภาระให้หนักให้หนักใจนะครับ นะครับความสัมพันธ์ก็จะเป็นเรื่องในครอบครัวเข้ามาเกี่ยวนะครับเอ่อ ไม่หวานเท่าไหร่นะครับส่วนคนโสดจะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะครับมีคนใหม่เข้ามานะครับแต่เขาจะมาพร้อมกับแรงกดดันความกังวลความหน่วงนะครับแล้วก็มาแบบแปลกๆนะครับความรักชาวลัคนา กันนะครับก็ ทำใจนิดนึงนะเดี๋ยวกันนะอ่ะเรามาดูไพ่กันนะครับ ไพ่ของท่านได้ศีรษะนาค หรือพญานาคราช นะครับ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่ายังไงไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นระดับพญานาคนะครับ มีศักดิ์มีสีมีอำนาจนะครับไพ่นี้เป็นไพ่ของผู้ยิ่งใหญ่หน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในองค์การใหญ่จะโดดเด่นมากนะครับ การงานขยับขยายเติบโตนะครับมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงการงานดีเลยนะครับ แต่คราวนี้ พอมาเรื่องเงินเนี่ย ระดับพญานาคเนี่ยมีเงินเยอะอยู่แล้วหาเงินเก่งหาเงินได้เยอะแต่ใช้ แต่ก็ใช้เงินเยอะด้วยเช่นกันนะครับคือหาเงินเก่งนะครับ เอ่อหน้าที่การงานมีความขยับขยายมีความเจริญเติบโตหาเงินได้เยอะแต่ใช้เงินใช้เงินเก่งกว่านะครับฟุ่มเฟือยหลากหลายและเอาไปใช้จ่ายหลายทางนะครับรายจ่ายเยอะนะครับทั้งที่จำเป็นและไม่จำเป็นนะครับ นะครับที่ไม่ค่อยจำเป็นก็ ก็ใช้อะใช้ตามความพอใจด้วยนะครับนะครับไม่ได้ประหยัดอะไรเท่าไหร่ไม่ ก็ฟุ่มเฟือยอ่ะอ่าโอเค ส่วนเรื่องความรักนะครับความรักเนี่ยถ้าใครเคยดูพวก เอ่อตำนานของภารตะนะครับของฮินดูของนิยายหรือแม้ในละครหรือซีรีส์ที่ เป็นพวกนาคีนาคินหรือเก็บพญานาคเนี่ย ความรักมักจะมีวิบากกรรมเรื่องความรักนะครับเป็นเหมือนในละครในซีรีส์เลยนะครับ นะครับ คนมีคู่ไม่มีปัญหาคนมีคู่ไม่มีปัญหาแต่ไอคนโสดเนี่ยสินะฮะไอคนโสดเนี่ยสินะครับ เอ่อความรัก ถ้าถ้าไม่มี ก็จะมีถ้าถ้า ถ้าไม่อยากมีก็ดันมีเข้ามาแล้วความรักของของของ ของไพ่ใบเนี้ยของพวกพญานาคอ่ะมักมีอุปสรรคมักมีปัญหา อ่ามีคนมากีดกันมีคนมาแก่งแย่งอ่ะอ่า มีความกังวลมีแบบความพัฒนาไปยากๆมันมีเขาเรียกมันมีวิบากกรรมคอนความความกั้นทำให้ไม่สามารถจะครองคู่ได้ง่ายและเมื่อมีปัญหาอุปสรรค อยู่มากอยู่มากมันก็ต้องใช้ความเข้าใจกัน นะ อาจจะมีคนขัดขวางความรักที่เป็นแบบว่าโดนกีดกัน เอ่อเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณไปทำงานในสถานที่ทำงานที่ห้ามมีความรักอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอการกีดกันหรือสถานการณ์เงื่อนไขอะไรบางอย่างแบบนี้อยู่กรณีคนโสดนะ นะ แล้วก็ระวังตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับ คือหรือบางครั้งเนี่ย ความรักก็เข้ามาโดยไม่พร้อมไม่พร้อมนะมาตอนที่คุณไม่พร้อมอ่ะไม่อยากรักนะแต่ดันมาตอนนี้พอดีนะ <laughs> ตอน เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละนะส่วนส่วนของกรณีของ เอ่อคนมีคู่นะความรักก็เหมือนเหมือนดาวเลยโอ้ภาระเยอะอะ เออชีวิตมัน โอ้ยพอเรามีคู่แล้วอ่ะ มันเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องครอบครัวจีปาถะนะ เออไปยันกะปิน้ำปลาทั้งหลายแหล่รายจ่ายเออแมวหายลูกป่วยเออรถพังอะไรอย่างเงี้ย นะ คือคือคือถ้าเป็นถ้าลักษณะของคนมีคู่เนี่ยจะคือภาระเยอะเท่านั้นเองนะ ก็ถามว่าไพ่ใบนี้ดีไหม ถ้าถ้าเป็นเรื่องนอกบ้านน่ะหน้าที่การงานโอ้โหแสงนี่ส่องเด่นเป็นสง่าเลยนะมีเกียรติมีสีมีคนสนใจหน้าที่การงานประสบความสำเร็จปังปุริเย่มีถ้วยมีรางวัลมีคนจับจ้องมีคนสนใจนะครับแต่แต่ในด้านความสัมพันธ์น่ะ จุกจิกนิดนึงนะโอเค ขอสู้ๆนะชาวกันใครที่ยังโสดใครยังไม่มีความรักก็ถือว่าดีไปละกันนะช่วงนี้